ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวละ 7-8 ขีด 6-7 ขีดแล้วพี่น้องตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ปลาช่อนปลาช่อน นี่ปลารสน้อย ปลารสน้อยจะไปตากแดดทอดเนาะพี่น้องโอ้ก็ดีเขาทา สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อพบกับบ่าวบรรณ์บ้านท่งเช้าๆพี่น้องหมอกหนาๆเนาะพี่น้องเนาะ หมอกออกหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าวันที่13 กันยาเด้อพี่น้องเป็นวันอังคาร พบพอกับบ่าวบรรณ์ มื้อนี้ที่ตลาดช่องจอมพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งตลาดของสด ตลาดสดตลาดของสดที่ประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นเอาจากบ้านเพิ่นขึ้นมาขายนะครับ เป็นปลาเป็นกุ้งเป็นหอย หลายๆอย่างพี่น้องว่ามื้อนี้สิมีหยังคือขึ้นมาแน่ ครับนี่ก็ประมาณ6 โมงพอดีมั้งครับพี่น้อง น่าสิ6 โมง อย่าลืมนะพี่น้อง หลังตลาดหลังโลตัสพี่น้องมันจะมีตลาด หรือช่องเข้าไปมองที่เขาเคยขาย ไก่พี่น้อง มันจะมีซอยเข้าไป มาแต่เช้าพี่น้องยังที่พ่อ มาสวยบ่พอเด้ต้องมาแต่เช้า ครับติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อครับช่วงนี้ก็6 โมง 10 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ ขึ้นมาพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านกำลังขนของขึ้นมาพี่น้อง พื้นที่ก็ ยังโล่งๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้าคนไทยก็มารออยู่ครับน้องแมลงรออยู่ ทางนี้มาหอดเพิ่นก็ขนลงเลยครับตึงตั้งตึงตั้งเลยคันนี้ ขนลงน่าจะเป็นเขียดหลายครับพี่น้อง ปลาไหลพี่น้อง ไปปลาไหล เอากับปลาเนื้ออ่อนมาพี่น้องเนาะ โอ้งามอีหลีเนาะ นี่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ใจ
เออ มันมีบักเอฟเลย โคตรอ่ะ มื้อนี้มีตั๊กแตนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีตั๊กแตนตั๊กแตน เป็นลูกเด้งลูกเด้งนี่พี่น้อง ตั๊กแตนแล้วก็เป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะพี่น้องปลาเสี่ยมบ้านเฮา เป็นหอยแกะ ขนขึ้นมาครับสินค้านี่เพิ่นก็ใส่ซาเล้งมากก็มีพี่น้อง ใส่ซาเล้งมากก็มีมันตั๊กแตนเด้อครับพอถิ่มลงตั๊กแตนปึ๊บก็ถือเอาปั๊บเหมาเลยพี่น้อง อ๋อ บ่าวบรรณ์มาแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ เห็นมาก่อน อันนี้ใส่ซาเล้งมาพี่น้อง ใส่ซาเล้งมา เป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาเสี่ยม เสี่ยมเนาะพี่น้อง ปลารด ปลารด ปลารดมื้อนี้มาหลายพี่น้อง เขียด เขียดตายครับ ปลารด ปลาเสี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง เบิ่งยาวๆ มื้อนี้ มันจะเป็นกุ้งพี่น้อง กุ้ง กุ้งพี่น้อง กุ้ง ได้เต็มท้ายรถเลยพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นเอาไปเทพี่น้อง มีแต่กุ้งพี่น้อง มีแต่กุ้ง เก๋งรถแว่นพี่น้อง ไปมารถกระบะแน่ ก็มีแต่บักโชกโชนพี่น้อง มีแต่ผิวเก่าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ รถใหม่เพิ่นก็ไว้จะใส่เที่ยวอยู่บ้านบ่พี่น้องเนาะ เทออกอยู่พุ่นพี่น้อง มีแต่ปลาเทออก ครับ ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง กองจุบกรุบเลย สวัสดีครับเจ้านาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาว ขนาดปลาอหย่างวะ สีใหญ่
ปลาขาว ปลาขาว
ปลาขาว โอ้ ปลาขาวบ้านเพิ่นพี่น้อง
แม่น ปลาขาวบ้านเพิ่น
อันนี้ปลาคอ ปลากด ปลากด
ปลากด กุ้ง ปลาขะแยง ปลากดย่างนั่งเอาไว้ยัง
ใส่มาเพื่อเดี๋ยวเอาน้ำแข็งโปะมาเลยพี่น้อง การขนส่งเพิ่นก็ค่อนข้างดีพี่น้อง ใส่
เห็นบ่
น้ำแข็งโปะมาเลย คนหลายๆ พี่น้อง นี่มีแต่ปลาเนื้ออ่อน ปลาเสี่ยมเลยพี่น้อง รถคันนี้ เป็นกอยก็มีเลยครับ เป็นมะขามป้อม เป็นมะสมอก็พอมีได้ซื้อเลยกอยพี่น้อง นี่ก็สิเป็นไอ้ปลารดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ปลารดเป็นกุ้ง
เอามาเยอะวันนี้
เรียกมาเยอะนะ
มาบ่ค่อยหลายเจ้าปานใดพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าของ เพิ่นว่าของหายากเนาะ เพิ่นว่าสิมีแต่ขายไงเจ้าประจำที่เพิ่นเอาขึ้นมานะครับ ล็อกไปล็อกมัน มื้อนี้หมอกลงเป็นมือแรกเลยครับมือแรกหมอกลงหักไงบรรยากาศ ที่มาพ่อคนเฮ็ดอาชีพเดียวกันพี่น้อง นะแนะนำตัว
ครับ ผมช่องบ่าวสกลหลงทงนะครับ
ขอฝากช่องหน่อยเด้อครับเด้อ
ฝากช่องครับผม
ฝากช่องน้ำฝากช่องกับบ่าวบันเด้อคนติดตามให้บ่าวสกลหลงทงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ มาพ้อคนอาชีพเดียวกันนะครับนะ
อาชีพเดียวกันครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับ
แกะไปกระด้องอะนะ ฮัลโหล
เป็นเผือกเป็นกอยเนาะพี่น้องเป็นกอยก็ยังเก่ากบนี่เป็นกบพี่น้อง กบแกบแกบแกบ เป็นหอยกับพ่อพี่เด้อพี่น้องผลข้างผลจะเป็นหอย เป็น ปลาเสี่ยมพี่น้อง นี่ก็กอดเอิกเบิ่งซื่อๆได้อบ่ได้หาหยังได้เด้อบ่ได้หยังเลย
บ่ได้หยังพอแนว
มื้อนี้การค้าก็บ่ ค่อยคึกคืนมาได้พี่น้องเพราะว่า แม่ค้าคนไทยก็มาบ่หลายเนาะ ของเพิ่นก็ ออกมาอยู่ครับเจ้าละหลายอยู่ ของประเทศเพื่อนบ้านเฮานั่น แต่พอค้าคนไทยแม่ค้าคนไทยก็บ่หลายปานใดครับ นี่ยางอยู่มาลองมาแรงเป็นมันเด้อพี่น้อง มันไอ้เทียนเนาะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นมันเทียน หลังสาดก็สิบ่แพงมาเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นปลาเสียมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไม่แดงพี่น้องหอยจุ๊บพี่น้องหอยจุ๊บโอ้ยหน่วยแต่ละหน่วยฝา เต็มมูลู่พี่น้องหน่วยใหญ่พี่น้องซับโปมือเลยนี่
คือบัญชีตู้ ยามกันละ
อย่าลืมเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากค้าอยากขาย บ่มีแนวทางในการขายบ่มีแนวทางการค้า แวะมาหลังตลาดช่องจอมหลังโลตัสพี่น้อง แวะมาซื้อ ไปค้าไปขายได้พี่น้อง หลายอย่างตาเศร้าเด้อพี่น้องเด้อ6 โมง 6 โมง 6 โมงประมาณถึง3 โมงอ่ะพี่น้อง ของ ไม่ขั้นหนึ่งอ่ะพี่น้องระวังรถเด้อนะ ยืน มาอีกขั้นหนึ่งเหรอพี่น้องมาอีกลำหนึ่ง มาลุ้นกันว่าลำนี่เพิ่นสิเอาหยังลงแน่ เป็นบรรยากาศวันนี้ก็อากาศเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะไอ้เป็นหมอกลงอ้าวครับครับครับขอบคุณ นี่รถคนไทยพี่น้อง ปลาลดปลาลด แต่กุ้งพี่น้อง ว่าเพิ่นเผือกอีหยังเนี่ย เป็นเผือกพี่น้อง
เจ๊อันนี้เขาเรียกเผือกอะไรล่ะนี่ เผือกกะทิอ๋อหัวสีขาวอะหัวสีขาวบานเท่าอันบ่
อ๋อปลาดอก ขาวๆนะ
เออคอยก็คิดว่าสั่นล่ะ
หักมันเป็นไงเออแม่นนี่หลีเผือกกะทิ
แมน เจ๊โลเท่าไหร่เผือกนี่
โอ้
ถามเบิ่งหน้าถุงเท่าไหร่
ลองถามมึงผมก็
มาถามเบิ่ง
นะ
เต็มน้อยกว่า
ร้านนี้คนก็เรียกหลายพี่น้องนั่งตั้งป่ามันสดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นร้าน มันก็สดทุกร้านแหละพี่น้อง มาใหม่ๆสดๆทุกร้าน
ยังไม่มีน้ำท่วม
น้ำท่วม น้ำท่วมกบคนวะ กบคนว่าน้ำท่วมคนว่า มันเทียนนึงมีเลยพี่น้องมันเทียนมันเทียน
อะไรวะไม่รู้ว่ามีมันเอาไปแล้ว40 โล ของเธอเหรอ เอาละ ฮะ มันนะ
โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง
มันนี่กี่เจ้าไอ้
ปลาลดพี่น้อง วันนี้เบิ่งกันยาวๆพี่น้องเบิ่งกันยาวๆเบิ่งกันยาวๆในจักหน่อยหนึ่ง ได้ยังคุณน่ะ
เอากบ
กบโลเท่าไหร่ตัวนี้
โลละ110 บาท
110 บาทพี่น้องเอาเมื่อกบคือแพงแต่ละ มื้อนี้กบคือแพงพี่น้องโอ้ยร้านนี้มีปลาคอพี่น้อง ร้านนี้มีปลาคอพี่น้องกำลังเห็นปลาคอกันหน้าพี่น้องเด้อ ปลาคอตัวใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวดูถามมันให้แป๊บนึง
ปลาลดปลาคอ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวไปถามให้จ้า
ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวละ 7-8 ขีด 6-7 ขีดอะไรพี่น้องตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ปลาช่อนปลาช่อน นี่ปลารสน้อย ปลารสน้อยจะไปตากแดดทอดเนาะพี่น้องโอ้ก็ดีเขาทา นี่ก็ล่อลูกค้าพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อยากนี่เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้อยากซื้ออยากขายทะแวะมากอะ ต่อกับไอ้แม่ค้าเพิ่นตรงๆโดยตรงเลยแม่พี่น้อง พอเบ้าบันก็บอกราคาก็บอกได้จ้า บางอย่างพี่น้องบางอย่างนี่ เพิ่นถามแล้วเพิ่นต้องต่อเลยพี่น้องต่อเอาโตต่อโตจังซั่นเพิ่นสิลดให้ เรื่องกิโลเด้อพี่น้อง เรื่องกิโลก็เบิ่งเอาพี่น้อง เพราะว่า เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะเรื่องกิโลผมก็ บ่แน่ใจกันพี่น้องแต่ผมก็เคยถึก คือกัน ถึกถมคือกัน เรื่องกิโลบางเจ้าแต่ว่าการค้าอยู่นี่มันบ่น่าที่มีกิโลที่มันบ่เต็มหรอกพี่น้องมันต้อง เพราะว่าเพิ่นค้าส่งเนาะพี่น้องต้องเห็นลูกค้าเพิ่นคู่มือ เพิ่นก็ไว้ใจกัน เพราะว่าน้ำรถ ของลูกค้าจังซั่นเพิ่นก็มีตาสั่ง ของเพิ่นหมดพี่น้อง ไปจังซี่แม่ค้าจังซี่เพิ่นก็มีตาสั่งในรถเพิ่นถ้าเขาสั่งไปบ่เต็มก็ สั่งไปบ่เต็มเพิ่นก็ สิมาว่ากันนะพี่น้องร้านหลังก็สิบ่ได้ขายให้เพิ่นนะ มื้อนี้ค่อนข้างเงียบเหงาพี่น้อง แม่ค้าคนไทยบ่ ค่อยหลายปานใด ทางเงียบเหงา ของบรรยากาศรอบๆด้วยพี่น้อง นี่จะเป็นปลาขาวด้วยพี่น้องขาว เรื่องตาสังนั่นเว้าอีกเทียนะคันมาซื้อปีกอะ เบิ่งมัน สมกิโลสมน้ำสมเนื้อบ่พี่น้องสังเกตเบิ่งเอา ทำบ่ให้เต็มเฮาก็บ่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ พวกก็จะเป็นกอยพี่น้อง กอยเขาเอามาไว้หลายแห้ง กอย แม่ค้าคนไทยน้อยพี่น้องมื้อนี้ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ คลิป วัน อังคารที่13กันยายนเนาะพี่น้องเนาะ13กันยายนตอนเช้าๆพี่น้อง หมอกกำลังลงมื้อนี้หมอกลงครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบรรณ์นี้เด้อครับเด้อพี่น้อง ครับอยู่ดีมีแฮงกันสู่คนครับสวัสดีครับ